นี่ค่ะทุกคนขนมครก ขนมครกกระทะนะคะ ขนมครกกระทะเลิฟล่อนเนาะเห็นไหม น่าทานมากเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะมาลองชิมนะคะ ฟ้าชงกาแฟไว้แล้วเนาะนี่นะคะเพื่อนๆแป้งกรอบมากเลยนะคะ เนี่ยดูดูด้านหลังนะคะ สีสันสุดสวยนะคะ ทุกคนเหมือนที่เหมือนอยู่เมืองไทยเลยค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็เจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำมาทำเอ่อเอ่อขนมครกนะคะ ทุกคนขนมครกขนมครกใส่กระทะนะคะ ขนมครกกระทะนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ กระทะ กระทะอันนี้นะคะ ฟ้าจะมาทำขนมครกเนาะความใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะขนาดนี้เนาะ เป็นกระทะเรฟรอนนะคะ ทุกคนค่ะไปค่ะเพื่อนๆเราไปทำขนมขนมครกกระทะกันนะคะ ทุกคนก็จะมีส่วนผสมอะไรบ้างก็ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะเพื่อนๆแป้งข้าวเจ้าจ้าแป้งข้าวเจ้าเนาะ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะเพื่อนๆแป้งข้าวเจ้าสองร้อยห้าสิบกรัม เดี๋ยวฟ้าดู หาที่คนก่อน เกลือจ้า น้ำตาลทราย อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะข้าวสวยบดนะคะเพื่อนๆ ข้าวสวยบด ข้าวสวยบดหนึ่งร้อยกรัมนะคะ บดใส่น้ำนะคะเพื่อนๆบดใส่น้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะน้ำเปล่า น้ำเปล่าร้อยยี่สิบนะคะเพื่อนๆแล้วก็กะทินะคะกะทิห้าร้อยกรัมนะจ๊ะ ใส่กะทิไปเลยนะคะกะทิกล่องนะคะวันนี้ฟ้าใส่กะทิกล่องเนาะ ตาอร่อยดีตามเคยนะคะเพื่อนๆค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ พักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาทำ อันนี้กัน เราจะมาทำ หน้าขนมกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพักเขาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ หน้าขนมก็จะมีกะทิค่ะทุกคน กะทิห้าร้อยกับห้าร้อย มล นะคะ อยู่เมืองหนาวนะคะเพื่อนๆ เคาะออกให้หมด น้ำตาลทราย หวาน หวานน้อยหวานมากแล้วแต่ชอบเลยนะคะเพื่อนๆ แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ เพื่อที่จะให้เอ่อ กะทิเซ็ตตัวดีเนาะ เกลือนะคะเพื่อนๆ ปรุงตามชอบเลยนะคะ ก็ หวานมากหวานน้อยแล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะ เอาเค็มๆมันๆหวานๆนะคะเพื่อนๆ ขนมครกของเราจะได้ออกมารสชาติดีเนาะ อันนี้ฟ้าทานเองนะคะ ฟ้าไม่ได้กำหนด สัดส่วนอะไรมากมายนะคะทุกคน เข้ากันดีแล้ว ก็ให้ถ้าถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ชิมรสชาตินิดหน่อยนะคะ ถ้ามาขาดหวานก็เติมนะคะ ขาดเค็มก็เติมนะคะ ค่อยๆเติมเนาะเพื่อนๆ นี่ เข้ากันดีแล้วจ้า ฟ้าก็เติมน้ำตาลเติมเกลือลงไปอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า ฟ้าอยากให้รสชาติมันเข้มข้นเนาะ เข้มข้นคือหวานมันนะคะทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้ยากนะคะ ค่อยๆเติมเอาเนาะ แล้วก็ชิมรสชาตินะคะทุกคน มาค่ะทุกคนเราก็จะมาหยอดขนมครกกันนะคะ น้ำมันพืชนะคะ นิดหน่อยจ้า แล้วก็ ทา การติดกระทะนะคะเพื่อนๆ สงสัยจะเยอะไป ถ้ามันเยอะเราก็เทออกนะคะน้ำมันพืชอุ้ยตายแล้ว รอเซตตัวสักนิดหนึ่งนะคะทุกคน และทุกคนก็ ฟ้าก็จะใส่กะทินะคะ คนก้นก่อนนะคะเพื่อนๆก่อนที่จะจะราดหัวกะทิเนาะเพราะว่าบางครั้งกะทิเอ่อกะทิจะนอนก้นนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะทุกคน ข้าวโพดนะคะ วันนี้ฟ้าจะทำแต่ไส้ข้าวโพดเนาะเพราะว่าเอออย่างอื่นไม่มีนะคะทุกคนค่ะถ้าใครอยากจะใส่ต้นหอมหรือใส่มันม่วงอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนมันม่วงก็นึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา นี่แบบนี้นะคะแล้วก็รอให้เขาสุกเนาะ นี่นะคะทุกคนเพื่อนๆถ้าเขาสุกแล้วนะคะ กรอบของขนมครกนะคะเขาก็จะเขาก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะทุกคนนี่ค่ะนี่ก็แสดงว่า สุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ นี่นะคะทุกคนนี่นะคะ เขาก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะทุกคน เขาก็จะขยับได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะให้เขาเหลืองกว่านี้สักหน่อยเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เหลืองกรอบดีแล้วนะคะร่อนจากกระทะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ เราก็ อย่างนี้เลยนะคะพักให้เย็นนะคะทุกคน เดี๋ยวฟ้าก็จะทำให้ดูอีกแผ่นหนึ่งเนาะ วันนี้ถ้าฟ้าทำแค่หน้าเดียวนะคะหน้าเออของเออข้าวโพดเนาะเพื่อนๆ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เราก็เติมหน้าลงไปเลยนะคะ ฟ้าก็จะใส่ตามใจชอบนะคะชอบอะไรก็ใส่อย่างนั้นเนาะ ชอบมากฟ้าก็ใส่มากชอบน้อยฟ้าก็ใส่น้อยนะคะเพื่อน ก็ข้าวโพดโรยเหมือนเดิมนะคะทุกคน พอดีฟ้าไปเอ่อไปตลาด ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะไปซูเปอร์มาร์เก็ตฟ้าลืมเอาต้นหอมมานะคะเพื่อนๆก็เลยมีแต่ข้าวโพด ข้าวโพดก็กินข้าวโพดนะคะฝาปิดไว้เหมือนเดิมนะคะทุกคน แผ่นนี้ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆร่อนเลยนะคะทุกทุกคนดู ร่อนได้เลยนะคะ เราก็ นี่สังเกตนะคะ ตรงขอบเขาจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อย่างนี้ก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนขนมครก ขนมครกกระทะนะคะ ขนมครกกระทะเริ่มร่อนเนาะเห็นไหม น่าทานมากเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะมาลองชิมนะคะ ฟ้าชงกาแฟไว้แล้วเนาะนี่นะคะเพื่อนๆ แป้งกรอบมากเลยนะคะ เนี่ยดูดูด้านหลังนะคะ สีสันสุดสวยนะคะ ทุกคนเหมือนที่เหมือนอยู่เมืองไทยเลยค่ะ ทุกคนดูนะคะ นี่ อร่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ เพื่อนๆค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนเนาะ เราสามารถทำขนมครกม้วนได้เลยนะคะ นี่ดู ม้วน เพื่อนๆเราจะมาชิมกันว่าอร่อยไหม อืม อืม สูตรนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้อร่อย เดี๋ยวฟ้าจะลงสูตรไว้ให้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆค่ะ อร่อยมาก เนี่ยดู อืม หวานมัน อืม หวานมันใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ทานกับกาแฟเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะอยู่เมืองนอกเราก็สามารถทำขนมครกกินได้เห็นไหมคะ คลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าทุกคนจ้า เดี๋ยวฟ้าจะมานั่งกินขนมครกนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็กาแฟเนาะตอนนี้ห้าโมงนะคะเพื่อนๆแต่มืดแล้วนะคะ มืดมาก ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมฟ้าเปิดไฟเปิดไฟเนาะ ห้าโมงแต่มืดแล้วนะคะ ในประเทศเยอรมันเนาะ คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าใครสนใจนะคะ ฟ้าจะลง ฟ้าจะเอาวิธี เอ่อ เอาสูตรแป้งนะคะ ลงไว้ใต้คลิปนะคะ ทุกคน แล้วก็ทุกคนก็เข้าไปดูเด้อ เข้าไปดูกันเด้อจ้าเพื่อนๆ